สวัสดีครับ ผมเด็กชายทีปกร ไทรทอง เลขที่ 5 อยู่ห้องม201 ครับ วันนี้ผมจะมาท่องรายชื่อพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาทั้ง 33 พระองค์ครับ มีดังนี้ครับ 1. ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง 2. ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระราเมศวรครองราชย์ครั้งที่ 1 3. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 ขุนหลวงพะงั่ว 4. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระเจ้าทองลัน ลำดับถัดไปนะครับ ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระราเมศวรขึ้นครองราชย์ครั้งที่ 2 5. ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระรามราชาธิราช 6. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระอินทราชา หรือเจ้านครอินทร์ 7. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 หรือเจ้าสามพระยา 8. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ 9. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 10. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 11. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 หรือหน่อพุทธางกูร 12. ราชวงศ์สุวรรณภูมิ พระรัชดาธิราช 13 ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระชัยราชาธิราช 14 ราชวงศ์สุวรรณภูมิ พระยอดฟ้าหรือพระแก้วฟ้า ลำดับถัดไปนะครับ ขุนวรวงศาธิราช นักประวัติศาสตร์บางคนไม่นับเป็นกษัตริย์เพราะท่านได้เป็นกบฏนะครับ 15 ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ 16 ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สมเด็จพระมหินทราธิราช 17 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช 18 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช 19 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระเอกาทศรส 20 ราชวงศ์สุโขทัย พระศรีเสาวภาค 21 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม 22 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระเชษฐาธิราช 23 ราชวงศ์สุโขทัย พระอาทิตยวงศ์ 24 ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง 25 ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระเจ้าฟ้าชัย 26 ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา 27 ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช 28 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเพทราชา 29 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 หรือพระเจ้าเสือ 30 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระสรรเพชญที่ 9 หรือพระเจ้าท้ายสระ 31 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ 32 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร 33 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาศอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัต